สวัสดีครับผมบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่ฟุตบอลถ้วยอีกสักถ้วยหนึ่งในทวีปยุโรปครับสำหรับถ้วยกรีซคัพนะครับของประเทศกรีซนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านนะครับทีม คิฟิเซียนะครับต้อนรับการมาเยือนจากรองจ่าฝูงจากดิวิชั่นหนึ่งอย่าง เอ เค เอเทน นะครับคู่นี้นะครับ อันดับในลีกนั้นนะครับ เอ เค เอเทน นั้นอยู่ในอันดับสองรองจ่าฝูงส่วน คิฟิเซียนั้นอยู่ใน ลีกนะครับอยู่ในลีกดิวิชั่นสองอันดับที่แปดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับเรทเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สำหรับ เอ อี เค เอเทน บางมองว่าคู่นี้นะครับ คู่มาเยือนอย่าง เอ เค เอเทน นั้นแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งกว่าเจ้าบ้านนะครับแข็งแกร่งกว่าเจ้าบ้านเยอะแยะมากมายนะนะครับสามแต้มนัดนี้ไม่น่าจะพลาดแล้วก็น่าจะถล่มเอาชนะเจ้าบ้านนะครับคิฟิเซียไปได้นะครับสองลูกขึ้นไปเพราะนั้นบอล กรีซคัพนะครับของประเทศกรีซนั้นบางมองว่า เอ เค เอเทน นั้นจะถล่มเอาชนะเจ้าบ้านคีฟิเซียไปได้สวัสดีครับ